Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เสรีเสนอหลังพ้นวาระสว5 ปี ต้องแก้รัฐธรรมนูญเพื่อแก้ความขัดแย้ง เชื่อจะทำให้บ้านเมืองดีขึ้น ชี้ประเทศเกิดความแตกแยก เหตุนักการเมืองพยายามแบ่งฝ่ายประชาชน เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2565 ที่รัฐสภาในการประชุมวุฒิสภา มีนายศุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภาคนที่2เป็นประธานการประชุม พิจารณาผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปี 2564 พร้อมรายงานของคณะกรรมาธิการ ติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ จำนวน 4 ฉบับ โดยนายเสรีสุวรรณภานนท์ สว ในฐานะประธานกมธ.การพัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภา กล่าวถึงแผนการปฏิรูปด้านการเมือง อภิปรายเสนอว่าเมื่อพ้นจากวาระของสวชุดปัจจุบันให้ทบทวนและพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม หรือตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร.เหตุผลที่ต้องรอเวลาให้ครบ 5 ปี หรือพ้นสมัยของสวชุดปัจจุบัน เพราะสถานการณ์พอสมควรแก่เหตุแต่หากยังไม่ครบ 5 ปี ตนมองว่าสวต้องรับผิดชอบต่อบ้านเมือง และสถานการณ์วิกฤตในประเทศ ช่วงเวลา 5 ปี รัฐธรรมนูญบัญญัติให้มีสวชุดนี้มาทำหน้าที่สำคัญหลายเรื่อง รวมทั้งตั้งรัฐบาล แต่ในช่วงระยะเวลา 5 ปีนั้น ต้องมีคนไม่พอใจ และนี่คือความขัดแย้ง ซึ่งในทางการเมืองไม่ควรไปกังวลว่าใครจะติฉินนินทาว่ากล่าวให้ร้ายอย่างไร แต่มันเป็นหน้าที่ของสวชุดนี้ และในกมธ.ของผม ก็พยายามติดตามเรื่องนี้ และมองว่ามันน่าจะถึงเวลาที่จะมีการทบทวนดูรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายที่จะทำให้สถานการณ์บ้านเมืองดีขึ้น นายเสรีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ